สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพาไปเที่ยวงานเด้อค่ะเด้อเป็นเทศกาลบอลลูนและอาหารจัดอยู่สนามบินเก่าอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อค่ะเด้อผู้ลางคนไปมาแล้วก็เลยอยากรู้ว่าแบบเอ๊ะมันเป็นจั่งใดน้อการย่างงานนี่มื้อนี้เป็นมื้อที่สองเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิพาไปเบิ่งหยัง ทางเข้ามันสิมีสองทาง อันนี้เราเข้าทางที่เป็นติดสี่แยกที่สิไปโรงบาลนะคะ เข้ามาก็สิเป็นพวกอาหารการกินของขาย ลึกเข้ามาจักหน่อยก็สิเป็นพวกเสื้อผ้าของเล่นนะคะ อันนี้ก็มาให้เบิ่งโซนนี้บ่ได้ซื้อเด้อค่ะเด้อ อันย่างผ่านย่างเบิ่งคือกะว่าสิย่างเลาะเบิ่งซะก่อนนะคะ มามื้อที่สองมื้อแรกน่ะบ่ได้เข้าเส้นนี้นะคะ นี่ก็สิมีแบบพวกเสื้อผ้ามาขายพร้อมราคาพิเศษนะคะ มีลดราคาจากราคาที่ขายตามห้างเนาะก็เอามาให้เบิ่งกันเกือบสิแวะแล้วร้านนี้เกือบสิแวะแล้วซาบีน่าชุดชั้นในนะคะ ราคาถูกๆเนาะแต่ว่าลืมว่าเงินบ่ทันออกบ่ทันมีเงินนะคะ ผ่านเลยไปก่อนเนาะไปเบิ่งก่อนว่ามีหยังอีก มีของใช้ของสอยนะคะ มีตุ๊กตา มีของเล่นเด็กน้อยก็หลายราคาก็ตามที่เห็นติดเลยเด้อค่ะเด้อก็แล้วแต่ร้านก็ลองเลือกเบิ่งเสื้อผ้าก็มีนะคะ เสื้อผ้าก็เป็นเขาบอกว่าเป็นราคาโรงงานเนาะก็มีทั้งแบบราคาเป็นแบรนด์เนมก็มีนะเท่าที่เห็นนะคะ แต่ว่าเราบ่ได้แวะนะคะ อันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งย่างไปจนสุดเนาะค่ะเนาะย่างไปจนสุดสุดติดกับทางศาลนะคะก็สิเป็นโซนของเครื่องเล่น แล้วก็เป็นโซนแบบสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงนี่บ่แม่นเอามาขายเด้อค่ะ เป็นพวกแพะพวกให้อาหารสัตว์เลี้ยงน่ะจ้ะนี่ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเนาะยังบ่พ้นโซนแรกเลยค่ะนี่ เสื้อผ้าก็บ่ได้แพงนะ50 บาท199 บาท100กว่าบาทแบบนี้น่ะ มันก็โอเคนะถ้าในมุมเราเนาะแต่ว่าแพงบ่แพงก็แล้วแต่ว่าผู้ใดไปเบิ่งร้านใดแล้วไปเบิ่งเกรดใดเนาะเราก็บ่ได้ซื้อในทุกร้านนะคะ แต่ว่าก็ย่างเบิ่งรองทุ่งรองเท้าก็มี นี่กำลังสิสุดซอยแรกละ นี่สุดซอยแรกเลี้ยวกลับเข้าไปก็สิสุดสายแบบนี้เลยมีโดมมีหยังให้เรียบร้อย นี่อันนี้เป็นโซนให้นมสัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นพวกแพะต่างๆ เด็กน้อยมักหลายค่ะโซนนี้ และถัดจากโซนนี้เข้ามานะคะก็สิมีอันโซนบอลลูน อันนี้อยู่ตรงกลางงานเลยค่ะ แต่ว่าบอลลูนนี่ผู้ใดไปเร็วนะคะก็อาจจะบ่เห็นบอลลูนเพราะว่าเขาสิตั้งประมาณเกือบๆ6 โมงนี่มีน้องช้างพร้อมมาให้อาหารนะคะ โซนเลาะขึ้นไปนะคะ อันนี้เลาะแบบแนวศาลเลย มันสิติดกับศาลจังหวัดนะคะก็สิเป็นพวกเครื่องเล่นพวกให้อาหารสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ
ขอนมแล้วเนี่ยพ่อ
อันเป็นเครื่องเล่นเด็กน้อยนะคะ ไล่ไปจนถึงผู้ใหญ่ก็มี นี่ก็เก็บบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะคะ นี่โซนเด็กน้อย มีบ้านลม เด็กน้อยให้เด็กน้อยเล่นนะคะนี่บ้านลมโปเกมอน เครื่องเล่นต่างๆนะคะ นี่ไหลไปเลยเฮามาตอนช่วงประมาณ5โมงกว่าๆเลิกงานแล้วก็มา ข้อดีก็คือคนน้อยนะคะ คนบ่หลายย่างสะดวกสบายเนาะสิทางเบิ่งสิทางกินสิทางเลือก มีเงินก็เลือกเลยจ้ะ <laughs> มีเงินก็ซื้อเลย อันนี้เป็นม้าหมุนนะคะโซนนี้แบบพ่อแม่ผู้ปกครองพาลูกมาก็บ่ต้องย้านว่าสิบ่มีเครื่องเล่นนะคะ ชิงช้าสวรรค์ก็มีนี่ ถัดมาก็สิเป็นชิงช้าสวรรค์ มีพวกม้าหมุนรถบัมป์รถแข่งนะคะ โอ๊ยจักเอิ้นบ่ถูกเอิ้นอิหยังดอกบ่ได้เล่นมาโดนละนี่ อันนี้ก็เด็กน้อยก็มักนะคะ ผู้ใหญ่ก็พาเล่นนำได้คือกัน ก็ถัดมาโซนนี้นะคะก็สิเป็นเรือถีบนะคะ เป็นเรือถีบนี่ อันนี้ก็แบบเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็สามารถเล่นได้ อันนี้ก็สิเป็นโซนแบบรถแข่งนะคะ เป็นขับได้ขับรถแข่ง เป็นรถขับก็มี เป็นรถที่แบบบังคับด้วยเครื่องเล่นก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นอิหยังเขาเอิ้นหยังฮึกระโดดดึงๆๆๆเนี่ย นี่ๆๆฝั่งนี้ที่ว่าเป็นรถบังคับนะคะ เด็กน้อยก็มาแบบบังคับแข่งกันเนาะ แล้วก็นี่มีเรือไวกิ้งพร้อม มีผู้โดยสารอยู่1คนจ้า อุ๊ยบ้านผีสิงก็มีเด้อ เด็กโตจักหน้อยก็อาจจะแบบชอบอะไรที่ท้าทายเนาะก็แวะมาเลยจ้า บ้านผีสิงจ้ะ อันนี้ก็บ่ได้เข้าจ้ะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเฉยๆนะคะ ถัดจากบ้านผีสิงไปเนาะก็สิเป็นนี่ๆอันนี้จักเขาเอิ้นอิหยังดอก อันหมุนติ้วๆๆๆๆตรงเนี้ยก็สิเป็นโซนเครื่องเล่นนะคะก็ยาวอยู่ก็บ่ได้น้อยเด้ในส่วนของเครื่องเล่นก็ย่างเลาะขึ้นไปบัดนี้เราก็สิอวยหัว อันย่างเป็นวงกลมนะคะย่างกลับขึ้นไปบัดนี้ก็สิกลับไปทางออกอีกทางหนึ่งเราเข้าอีกทางหนึ่งสิออกอีกทางหนึ่งแต่ว่าในโซนตรงนี้ก็ยังบ่แม่นออกเดะยังบ่หมดค่ะ ยังมีโซนขายของเลาะไปตลอดทางเป็นของราคาโรงงานนะคะ อันที่นอนหมอนมุ้งเพิ่นก็มีมาขายเด้อค่ะเด้อเผื่อหาผู้ใดอยากได้บ่ได้เบิ่งราคานี่อันนี้เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งทางเข้าและทางออกอีกโซนนะคะก็สิเป็นโซนอาหารนี่ เริ่มต้นด้วยเกาลัดจ้ะย่างเข้าไปเลยจ้าโซนนี้เมื่อวานนี้มาย่างบอกเลยว่า อย่าเว้าแต่สิถ่ายคลิปค่ะ แค่ย่างกับหายใจก็ยากแล้ว เพราะว่าคนหลายหลายหลายอีหลีนะคะมื้อนี้ก็เลยเลิกงานแล้วก็มาเลย นี่พามาเบิ่งค่ะอาหารการกินเนาะก็มีหลายร้านเลยค่ะ ปล่อยยาวๆจอยๆไปจ้ะตอนแรกกะว่าสิแบบให้เห็นสองฟากพร้อมๆกันนะคะนี่ๆๆร้านนี้เมื่อวานได้ลองชิมแล้วสิบอกว่าน้ำลำไยเพิ่นแซ่บๆเด้อค่ะเด้ออัดเนื้อลำไยให้อย่างหลาย แต่ว่าร้านอื่นก็น่าจะให้หลายเหมือนกันพอดีเรากินอยู่ร้านเดียว อันนี้ก็เป็นพวกแมลงทอด เบิ่งเอาขายดีบ่ขายดีนะคะพองไปหลายแล้ว นี่ แล้วก็ที่สิเห็นหลายก็สิเป็นพวกแบบกุ้งตัวใหญ่ๆทอดนี่จ้ะหลายอีหลีปลาหมึกทอดปลาหมึกบ่แม่นปลาหมึกทอดแหมปลาหมึกเสียบไม้นะคะก็มีให้เห็นหลายคือกัน นี่ก็สิเป็นแบบอาหารการกินนะคะ จังหวะมาแบบผู้ใดอยากมาเลือกซื้ออยากมาเบิ่งของหลายๆแบบนี้น่ะค่ะอาจจะแบบเลิกงานมาแล้วมาย่างเลยค่ะประมาณ5โมง5โมงหน่อยๆแบบนี้น่ะค่ะแต่ถ้าประมาณสักทุ่มขึ้นไปแล้วเนี่ยคนสิเริ่มหลายเพราะว่าคนเริ่มมาเบิ่งบอลลูนแหน่แล้วก็เลิกงานแล้วก็พากันมาเนาะค่ะเนาะดังนั้นมาก่อนก็สิมีโอกาสในการเบิ่งของหลายค่ะนี่สองฟากก็สิเต็มไปด้วยของกินนะคะโซนนี้คือของกินล้วนเลยค่ะบอกเลยว่าของกินล้วน Enjoy Eating กันไปเลยจ้ะอันนี้ราคาก็ตามป้ายเนาะค่ะเนาะส่วนใหญ่ร้านเพิ่นก็ติดป้ายไว้ในเรื่องของรสชาติบอกเลยว่าบ่ได้ซิมซุร้านจ้ะบอกบ่ได้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บนะคะอีกอย่างหนึ่งถึงซิมก็บอกบ่ได้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บแซ่บไผแซ่บมันเนาะค่ะเนาะบางคนมักเค็มมักจืดมักเผ็ดมักแบบรสชาติกลางๆอันนี้ก็ลิ้นไผลิ้นมันจ้ะแซ่บไผแซ่บมันขอบ่ฟันธงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอามาให้เบิ่งปริมาณก็บ่ฟันธงค่ะว่าแบบได้น้อยได้หลายเพราะว่าก็บ่ได้ซื้อซุร้านคือกันแต่ว่าก็ถ่ายมาให้เบิ่งบอกเลยว่าในการถ่ายครั้งนี้ 90% ของงานเลยนะจ๊ะถ่ายแบบ 90% ของของที่ขายในงานเลยจ้าดังนั้นนี่เอามาประกอบการตัดสินใจคลิปก็สิยาวจักหน่อยก็บ่ได้มีอิหยังน่าสนใจดอกจ้าการนำเสนอเอฟเฟกต์ก็บ่มีอันภาพก็สิดีเลย์แหน่บางช่วงนะคะแต่ว่าบอกเลยว่าตั้งใจไปถ่ายให้ได้เห็นกันนะคะเพราะว่างานเนี้ยมันจัดตั้งแต่วันที่9สิงหาถึงวันที่18สิงหาวันนี้วันที่ถ่ายคือวันที่12สิงหาเวลาประมาณ5โมงกว่าๆจ้าเอามาให้ได้เบิ่งยังพอมีเวลาผู้ใดเห็นคลิปนี้นะคะบอกเลยว่ามีอะไรให้ได้ชิมบ้างมีหยังให้เลือกซื้อแน่นะคะก็เบิ่งจากคลิปนี้เลยเพราะว่าถ่ายเกือบ 90% ของของที่ขายในงานแล้วแต่ว่าเท่าที่เห็นอันติดตาเลยนี่บอกเลยว่าน้ำลำไยนะคะเด้อมีหลายๆแต่ว่าร้านอันกระเพาะปลานี่รู้สึกสิเห็นอยู่ร้านเดียวน้ำลำไยนี่มีหลายร้านมากเลยมีโอกาสก็อยากให้ลองซิมนะคะหอยทอดผัดไทยก็มีหลายร้านอยู่แล้วก็อันกุ้งทอดตัวใหญ่ๆนะจ๊ะที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็สิเห็นหลายร้านอยู่เติบนะคะแล้วก็พวกอาหารทะเลนะคะเด้อพวกดองๆน่ะนะแซลมอนดองกุ้งดองอันนี้ก็เห็นหลายจ้ะอันพวกหอยนางรมแบบนี้น่ะอันนี้เฮาซื้อเฮาลองกินอยู่ร้านเดียวเด้อซึ่งก็ถูกปากถูกอกถูกใจแล้วก็ไปซ้ำอีกวันที่2แต่บ่ได้หมายความว่าร้านอื่นบ่แซ่บเด้ร้านอื่นเฮาบ่ทันได้ลองจ้ะเพียงแต่ว่าไปลองร้านแรกแล้วแบบรสชาติมันถูกใจมื้อที่2ก็เลยไปซ้ำอีกก็ส่ำนั้นนะคะก็ฝากผู้อื่นที่มางานลองร้านอื่นๆแล้วมารีวิวให้ฟังแหน่เด้อว่าถูกปากเจ้าของบ่เนาะแล้วก็พวกแบบเนื้อย่างพวกอันของทอดพวกนี้ก็หลายคือกันจ้ะแต่เว้าเลยว่าอาหารน่ากินค่ะน่ากินนี่อันนี้ก็เป็นร้านขนมจีนนะคะอุ๊ยปกติมางานนะคะก็สิซื้อร้านขนมจีนตลอดแต่ว่ารอบนี้เราบ่ได้นั่งนี่ๆๆๆ กุ้งทอดที่เราพูดถึงแม่นบ่ละฮึตาแฮงเดียวบ่ดีอยู่นะคะ มาดูคลิปเจ้าของพากย์ไปก็ไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสายตาไม่ดี ไม่ได้ใส่แว่น แต่ว่าอยากรีบลงคลิปให้ทุกท่านได้เห็นเนาะ ประกอบการตัดสินใจ อยากให้ไปเดินงานกันจ้า อีกอย่างนึงที่มีเยอะก็คือนี่เลยจ้ะ อันไข่ปลาหมึกทอดนะคะ กับแมลงทอด อยากให้ได้ไปลอง ราคาจริงๆก็บ่ได้แตกต่างจากร้านทั่วไปหรือว่าตลาดทั่วไปนะ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าก็เห็นบางคนก็บอกว่ามันราคาสูงราคาแพงก็เอามาจ่อยๆกันเนาะ อันนี้ก็ให้เบิ่งว่าแบบราคาเป็นตามนี้ล่ะ เพิ่นก็ขายตามราคาที่เพิ่นติดป้ายเลย โอ้ยเมื่อยแล้วพากจนเมื่อย อันนี้แค่ฟากเดียวเด้อค่ะนี่ ฟากฝั่งซ้ายนะคะ อันไหลมาฝั่งขวาเนาะ ก็สิมีแบบร้านอาหารสองฟากฝั่งนะคะ ในโซนฝั่งนี้ เดี๋ยวสิเซาพากละ สิให้เบิ่งยาวๆบรรยากาศนะคะ มีทักทายกับร้านต่างๆ โดนตกไป 2-3 ร้านจริงๆ อยากซิมสุร้านเลยเว้าเลย แต่ว่าอันงบมันหน่อยแหม เงินหมดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะ ก็เลยได้ซื้ออยู่ 2-3 ร้านเอง ที่เหลือก็เก็บบรรยากาศมาให้ได้เบิ่งนะคะเนาะ ว่ามีร้านใดขายอีหยังแหน่ เมื่อยแล้วล่ะค่ะ เซาเว้ากันเด้อ เอาให้เบิ่งคลิปยาวๆไปเลยจ้า
ร้อนๆ3 กล่อง 50เลยค่ะ ปลาตายใหม่ๆร้อนๆ3 กล่อง 50
ทอดไหมคะ สั่งได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวมีนะคะ
ฝั่งสอง เดี๋ยวใส่ก่อน อันนี้แถวด้านที่สอง มันก็ต้องรู้สิเนาะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เห็นไหม วันนี้ขายดีไหมคะ สู้เมื่อวานไม่ได้ใช่ไหมวันนี้ฝนตก <laughs> เอาอะไรดี รสไหนขายดีคะ รสไหนขายดี
เป็นรสคาราเมลนมเนยค่ะ
แม่ค้าไม่สวยจัง <laughs> คาราเมลนมเนยเหรอคะ
ค่ะของทางร้านที่ขายดีจะเป็นรสชีสเค้กค่ะ
อ๋อ
คาราเมลนมเนยค่ะ
เอาชีสเค็ม เอาชีสเค็ม สามถุงร้อยอ๋อโอเค เอาชีสเค็ม เอาคาราเมล แล้วก็นมเนยตามแม่ค้าบอก <laughs> นมเนย โอเค วันนี้จะสู้เมื่อวานได้ไหม
วันนี้ดูเหงาๆค่ะฝนตก
<laughs> น้องฝนตก <laughs> ค่ะปะ ยกไหนอย โอเค
แป้งข้าวหวานน้อยเลยค่ะ เอามาเลือกมาชิม
ได้นะคะเอแฮจ้า
อร่อยถูกใจค่อยซื้อค่ะลองชิมได้นะคะ
น่าอร่อย
ชิมก่อนได้นะคะแคบหมูแม่สมพรชิมก่อนได้ค่ะ
จิ้มน้ำพริกใช่ไหม
ชิมได้เลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมอร่อยรีวิวให้หน่อยนะคะ
บ้านน้องให้ชิม
จากเชียงใหม่เลยนะคะ
เหรอคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นเข้ามาชิมก่อนได้เลยนะคะ
มาชิมเลยค่ะ
ชิมได้เลย
มันใหญ่ <laughs> เอาอันเล็กกับน้องก็ได้
เป็นน้ำพริก
แม่ค้าใจดีมาก
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
อุ้ยกรอบมาก เสียงเคี้ยวยังได้ยินอยู่เลยอ่ะ
มันมีสามรสชาติเลย
นี่ค่ะจิ้ม
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขายยังไงคะ
เริ่มต้นที่60 บาทค่ะ ถ้าห่อใหญ่วันนี้จาก120ลดเหลือ100 เดียว
อืม
โปรโมชั่น
มีน้ำพริกขายด้วยไหม
ค่ะถ้วยละ20 3ถ้วย50ถ้าเป็นถุงอย่างเงี้ย50
อืม
บาท
อ่า
น้ำพริกเราไม่ใส่สารกัน
ส่วนวันนี้ถุงใหญ่ๆวันนี้จัดโปรโมชั่นวันแม่ค่ะปกติขาย250วันนี้เหลือแค่200 บาทเลยค่ะ
อื
ใช่โปรโมชั่นวันแม่
ม ขายของเยี่ยมมากเลย
แต่ว่าคือแม่
<laughs>
ฝากร้านแม่สมพรด้วยนะคะ
ค่ะ
80 บาทค่ะ
ยกมาแล้ว
ค่ะ ขายดีไหมครับ <laughs> ร้านหนุ่มๆ <laughs> อันนี้คืออะไรอะคะ อ๋อ มาจากไหนคะพี่
มาจากวังน้ำเขียวนครราชสีมา
อ๋อ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของที่
ที่ชุมชน
ของชุมชนเป็นโอท็อปเหรอคะอ๋อ ขายดีไหมคะ
ก็พอขายได้ค่ะเรื่อย
<laughs> ขอให้ขายดีๆนะคะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านทุเรียนร้านเดียวณที่แห่งนี้ <laughs> ครองตลาดอยู่เจ้าเดียวเลย มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากบึงกาฬค่ะ
เมืองกาญ
บึงกาฬ
อ๋อ บึงกาฬ โอ้ยใกล้ๆนี่เอง <laughs> มาตั้งแต่วันแรกเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อ๋อ เติมของทุกวันไหมคะ
ทุกวัน
โอ้ขายดี <laughs> วันนี้ขายดีไหม <laughs> ขอให้ขายดีปังๆทุกวันนะคะ <laughs> เนื้อสวยเลย ตามมาเลาะวันเส 2วันที่2อันนี้แซลมอนล้วนเนาะ ป้าเอาอัน
แซลมอนล้วนกุ้งล้วนครับ แล้วก็รวมกุ้งแซลมอน
ป้าเอาอันล้วนๆ เอาอันกระเทียมเยอะๆ โอเค เมนูไหนขายดี
ก็จะเป็นรวมค่ะ
รวมใช่ไหมเออเมื่อวานพี่ก็กินรวม <laughs> ขอบคุณค่ะ ขายดีๆ <laughs>